สวัสดีค่ะศาลล้มละลายกลางสองรักรับสายติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันขออนุญาตสอบถาม
ถามเลยถามเจ้าหน้าที่เลย
คือว่าเมื่อวานดิฉันไปติดต่อขอหนังสือเดินทางที่กรมการกงสุล เจ้าที่แจ้งว่าไม่สามารถดำเนินการออกหนังสือเดินทางให้ได้ เนื่องจากมีหมายจับของศาลล้มละลายกลางติดอยู่ และไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ค่ะ ดิฉันต้องทำยังไงบ้างคะ
ขออนุญาตสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะคะ คุณเคยถูกฟ้องที่ศาลล้มละลายกลางหรือเปล่าคะ
เคยค่ะ เมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมาดิฉันเคยถูกฟ้อง เป็นจำเลยที่ศาลล้มละลายกลาง และศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ และพิพากษาให้ดิฉันล้มละลายแล้วค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณเคยไปสาบานตัว และให้ถ้อยคำหรือชี้แจงเกี่ยวกับกิจการ หรือทรัพย์สิน ต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์บ้างหรือเปล่าคะ
ไม่เคยไปค่ะ ไม่เห็นมีหนังสือแจ้งให้ไปพบเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เลยค่ะ
เนื่องจากศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้ว คุณต้องให้ความร่วมมือไปตามหมายเรียกของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ และต้องไปสาบานตัว ให้ถ้อยคำหรือชี้แจงเกี่ยวกับกิจการ และทรัพย์สินของตนและของคู่สมรส ตลอดจนทรัพย์สินของบุคคลอื่น ซึ่งอยู่ในความยึดถือของคุณ ต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เนื่องจากคุณไม่ไปพบเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ตามกำหนด ทางเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ จึงรายงานศาลเพื่อขอออกหมายจับคุณ ดิฉันจะแนะนำให้คุณไปพบกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ที่สำนักงานบังคับคดีประจำจังหวัดที่อยู่ใกล้ หรือไปติดต่อที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรม เพื่อให้ถ้อยคำต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ตามขั้นตอน จากนั้นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะทำรายงานเพื่อขอให้ศาลเพิกถอนหมายจับ แล้วคุณจะสามารถทำหนังสือเดินทางเพื่อออกนอกราชอาณาจักรได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ